How Toon.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำทริคดีๆในการทำสื่อด้วย PowerPoint อย่างง่ายเลยนะครับ ก็คืออย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยเราจะทำในเรื่องของการทำอัตราส่วนนะครับเปอร์เซ็นต์ต่างๆ ซึ่งทำลักษณะของสื่ออินโฟที่ใครมาเห็นแล้วรู้สึกเข้าใจง่ายนะครับ ลักษณะการทำที่เห็นในตัวอย่างก็คือเป็นการทำเปอร์เซ็นต์ต่างๆ ให้ตรงกับอัตราส่วนที่เราจะอธิบายหรือบอกผู้ที่มาดูสื่อของเราได้นะครับ ทริคตัวนี้ทำง่ายนิดเดียวนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับในส่วนของผู้ชายเนี่ยเราก็ทำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เทสีเข้าไปใช่ไหมครับ ลักษณะของการเทสีก็ง่ายครับ โอเคครับ เรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกไปไปที่ New Slide ก่อนนะครับ ให้ไปที่แทรกนะครับ หาคำว่าไอคอนนะครับ หาคำว่าไอคอน จากนั้นก็หาตัว ข้อมูลหรือรูปภาพที่เราต้องการ ตรงนี้ผมขอเป็นตัวของบุคคลก่อนละกันนะครับ จะ ดูง่ายกว่านะครับ ดูเข้าใจง่ายในการแนะนำในการสร้างนะครับ อยู่ในเอออาเจอแล้วบุคคลนะครับ ผมก็เอามาเป็นผู้ชายนะครับปุ๊บ กดคำว่าแทรกนะครับ แล้วก็ปรับขนาดเขาครับ ปรับขนาดของเขาไว้ นี่นะครับ ประมาณนี้แล้วแต่นะครับขนาดตรงนี้เราสามารถปรับทีหลังได้ แต่ว่าในการสร้างครั้งแรกเราควรจะปรับให้ได้ขนาดที่พอดี ผมแนะนำนะครับ เราควรจะทำตัวแรกเนี่ยให้เป็นสีเทาก่อนนะครับ เป็นลักษณะสีเทาแบบนี้ แล้วก็ให้กด คอนโทรล ดี นะครับ หรือจะ คอนโทรล ซี คอนโทรล วี ก็ได้ ถ้ากด คอนโทรล ดี มันก็จะรวดเร็วกว่านะครับ ปุ๊บ อ่า มันจะ Copy อีกตัวขึ้นมาให้เลย ตรงนี้แนะนำเทสีเป็นสีอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่สีสีเทา จากนั้นง่ายนิดเดียวครับ เราแค่ไปวางซ้อนกันจะเสร็จแล้วครับ จะเสร็จแล้ว จากนั้นพอเราวางซ้อนปุ๊บให้เราคลิกขวาที่ภาพตัวนี้นะครับ นะครับอ่าแล้วก็อ่าโทษครับ กดที่ตัวภาพอ่าแล้วก็ไปที่คำว่าครอบตัดนี่ครับ ไปที่เมนูครอบตัด ซึ่งอยู่ในแท็บของคำว่ารูปแบบ ชื่อว่าเมนูครอบตัด กดเลยครับ กดปุ๊บอ่ามันจะมีคำว่าครอบตัดใช่ไหมนิดเดียวแล้วครับ เราก็จับที่ขอบดำนี่ครับ ให้เมาส์ไปอยู่ที่ขอบดำเป็นลักษณะเหมือนสแตมป์นะครับเนี่ยครับ เราก็จับลากมาเลย เห็นไหมครับ อัตราส่วนเราก็จะเปลี่ยนไป เห็นไหมอย่างเช่นอัตราส่วนนี้เราต้องการไว้ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้เราก็กะด้วยสายตาของเรานะครับ นี่เราก็ได้แล้วนะครับ เราจะแก้อีกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไปที่เหมือนเดิมครับ ครอบตัดนะครับ ปรับเพียงแค่นี้เราก็ได้อัตราส่วนที่ต้องการนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ข้อความใส่อะไรเข้าไป อันนี้ขออนุญาตผมขอก๊อปข้อความนี้นะครับ เพื่อความรวดเร็วของคลิปจะได้ อ่าไม่น่าเบื่อซะก่อนนะครับ นี่ตรงข้อความก็แค่ใส่กล่องข้อความเปลี่ยนขนาดเป็นรูปแบบให้มันดูแบบต่างตานิดนึง มันจะทำให้ดูน่าสนใจเนี่ยครับนี่ครับเสร็จแล้วครับ ผู้หญิงเราก็วาดได้เลยนะครับ ก็เป็นลักษณะเช่นเดียวกันนี่ครับผมทำลักษณะเช่นเดียวกันเลยเห็นไหมครับนะครับ เราสามารถขออนุญาตก๊อปมาแล้วกันนะครับ อ่านะครับเราก็ทำเช่นเดียวกัน เราสามารถที่จะขยายอะไรได้หมดเลยนะครับ อยู่ที่เราปรับนะครับเลือกได้ทั้งหมดเลยนะครับ แค่นี้ก็เราสามารถที่จะได้สื่อสวยๆมาแล้วครับ โดยเทคนิคง่ายๆในการทำอัตราส่วนของภาพ เพื่อจะบอกเป็นลักษณะของเปอร์เซ็นต์หรือขนาดต่างๆนะครับทำให้คนที่ดูสื่อของเราเกิดความน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ ดีกว่าเราจะทำสื่อแบบนี้เนาะที่เราเห็นสื่อแบบนี้เราก็เบื่อแล้วเราก็เป็นลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกัน นี่ก็ทำวิธีเดียวกันเลยนะครับเนี่ยครับเพียงแค่เราตัด crop มาด้านข้างแทนแค่นั้นเองนะครับนี่ก็เหมือนกันเนี่ยนะฮะเราก็ตัด crop มาด้านข้างแทนนะครับเราก็ได้สื่อสวยๆอย่างที่เห็นนะครับ ดีกว่าจะเป็นสื่อนิ่งๆแบบนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ ที่จะเอาไปสร้างสื่อสวยๆในการนำเสนองานต่างๆได้นะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
How Toon.